นี่นอย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราซื้อเลยอยากขาย